Mars rover.
Mars Rover นะคะ เป็นรถสำรวจดาวอังคารนั่นเองโห
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง
บรีแอนน่าสกับค่ะ
วันนี้นะคะแม่พึ่งกับ daddy นะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวที่งาน
มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นมาก ๆ เลยเพราะว่าปีนี้นะคะ Brianna กับสกายเลอร์นะ ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราดูด้านหลังนะคะ มอนิเตอร์ใหญ่มากเลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะนี่ ใหญ่มากเลยเห็นไหมโอ้โหนี่ค่ะด้านหลังนะคะ มีเด็กๆมาชมงานกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอ้โหเฟมหน่อยแล้วโอ้โห <laughs> นี่น้องๆรู้จัก Brianna ด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยไหม
โอเคค่ะ
โอเค ตามพวกเรามาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงข้างในงานแล้วนะคะ โอ้โห นี่ค่ะคนเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มนะคะ เขาบอกว่าเป็นอนาคตออกแบบได้ daddy เข้าไปข้างในแล้วค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
อันนี้มันมาจากพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ เคยไปที่พิพิธภัณฑ์เรายังคะ
อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ที่ที่พิพิธภัณฑ์ที่พระราม อ๋อ อันนี้ของห้าเคยไปค่ะ ตอนนี้ Brianna นะคะ โดนลุมแล้วค่ะ แฟนคลับมาขอถ่ายรูปนะคะ แฟนคลับเยอะมากเลยนะคะ มาจากจังหวัดอะไรกันคะ หนูมาจากจังหวัดอะไรกันลูก
Oh, wow.
อยุธยา ก็เป็น เอฟ ซี เหรอลูก อ๋อ โอเค คนเยอะมากเลยค่ะ ปีนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะ คนเข้าชมนะคะสามารถชมได้สองช่องทางนะคะ จะมาชมด้วยตัวเองหรือว่าจะชมผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ จะเป็นแบบ Virtual Science Fair มาจากจังหวัดอะไรกันคะ ชลบุรี แล้วคนนี้ล่ะคะ
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรี โอ้โห มาไกลกันมากเลย เรามาจากปทุมธานีค่ะ โอเคค่ะ
ถ่ายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พี่วีชอบสร้างบ้านของกระดาษ
โอ้นี่ค่ะ มีคนมาแอบกอดเราด้วยนะคะ โอ้รักรัก และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บูธ
Plant Rangers ค่ะ
หรือขบวนการพิทักษ์พืชพิทักษ์โลกค่ะ เย้ไหนสกายเลอร์ทำเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดิซุปเปอร์แล
เย้
อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
การทดลองครับเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ
การทดลองเมล็ดพันธุ์พืช
ใช่ครับแล้วก็ ถ้าหยดสารนี้ลงไปอะวัดค่าแป้งอันนี้คือแป้ง น้ำตาลแล้วก็โปรตีนครับ
อ๋อ พอหยดสารไปวัดค่าแป้งค่าน้ำตาล ว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีมีแป้งกับน้ำตาลปริมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะเป็นจุดที่เขาจะเป็นห้องแลบนะคะ ที่บอกว่าเราว่าเนี่ยพืชเนี่ยให้อากาศยังไงใช่ไหมคะ อ่าพืชปล่อยก๊าซเห็นไหมมันก็จะบุ้ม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  เห็นไหม
จำลองระบบนิเวศนะคะ อันนี้
การจำลองระบบนิเวศ
ระบบนิเวศนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นเรื่องของน้ำกับต้นไม้
สวยจังเลยอ่ะสกายเลอร์
อันนี้ก็เป็น ไม้อวบน้ำ ในต้นเขาก็จะมีการเก็บกักน้ำเอาไว้ด้วย
อ๋อ อื ม
จำลองออกมานะคะ
สวยมากเลยค่ะ อ่า ตรงนี้เราดูส่วนไหนของต้นไม้คะ
อันนี้เป็นใบค่ะ
ใบนะคะ โอเคค่ะ ขอลายเซ็น
โอ้ เห็นชัดเลยค่ะ
พูดแต่ละลูกอู้แต่แต่แต่ มีคนมาขอลายเซ็นแม่พึ่งด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบูธที่เขานะคะนำดอกไม้มาทำอะไรเป็นอะไรคะบี
ทำเป็นน้ำหอมค่ะ
เป็นน้ำหอมนี่เห็นไหมคะขวดน้ำหอมค่ะ เป็นกุหลาบก็ได้ค่ะ อ่า เป็นกุหลาบนี่เห็นไหมเห็นไหม พืชนะคะมีประโยชน์มากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่เรียกว่าพืชให้ความร่มรื่นรมนะคะ อุ้ย เดี๋ยวนะคะ ลืมค่ะ อืมหอมค่ะ หอมมากเลย อ่ะกลิ่นไหนครับลาเวนเดอร์เหรอโอเค
อ๋อวันเดอร์นี้ค่ะ
ลาเวนเดอร์
นี่นะคะ เราเรียกว่าต้นไม้ชื่อหัวร้อยรู
หัวร้อยรูรังมด
ใช่แล้วคืออันเนี้ยค่ะ ปกติมันก็จะตันๆอย่างนี้เนาะแต่เมื่อที่ว่ามดเขาเรียกมดต้นไม้กลุ่มมดต้นไม้อะค่ะเขาจะกัดแล้วก็เจาะเป็นโพรงแบบเหมือน
ค่ะ อ๋
Okay.
อารมณ์เหมือนโพรงปลวกอะค่ะ
อ ว้าวเฮ้ยเจ๋งนี่นะคะเขาใช้กี่คนพี่พีว่าเขา
สาม
สามโอ้พี่ฝ้ายบอกคนเดียวสกายเลอร์บอกสองแม่พึ่งก็ว่าสองเพราะว่าอะไรรู้ไหมมีมีสี่ขาพี่ฝ้ายก็ต้องใช้ก็ต้องใช้สองคนเนาะเออนี่นะคะว้าว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธหนึ่งวันบนดาวอังคารค่ะ
หนึ่งวัน โอเคบูธนี้สกายเลอร์น่าจะชอบนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอันนี้คืออะไร Daddy
อ๋อ Mars rover.
Mars Rover นะคะเป็นรถสำรวจดาวอังคารนั่นเองโห
นี้จำลองมาจากตัวจริงครับผมว่า
อ๋อ
เป็นหุ่นยนต์เอาไว้แบบว่า
ไปสำรวจดาวอังคาร
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้นะคะจะเป็นรถ Mars Rover นะคะที่เขาจำลองขึ้นมานะคะเป็นรถไว้สำหรับสำรวจดาวอังคารค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นบูธเกี่ยวกับกระดาษค่ะกำเนิดกระดาษบูธนี้นะสำคัญมากเลยเพราะเราเนี่ยใช้กล่องกระดาษในการสร้างนู่นนี่นั่นนะคะเราดูข้างหลังนี่ค่ะกล่องกระดาษไดโนเสาร์ยักษ์ตรงนี้นะคะน่าสนใจมากๆเลยค่ะเขาบอกว่าเราสามารถนำเปลือกเปลือกหอยนางรมนี้นะคะมาทำเป็นรูปปั้นนะคะแล้วก็มาตกแต่งในตู้ปลาของเรานอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถบำบัดน้ำได้ด้วยตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์หินกรองตู้ปลาบำบัดน้ำนั่นเองหรือว่าเป็นปะการังเทียมอ่านี่มาดูตรงนี้กันค่ะเห็นไหมนอกจากทำให้ตู้ปลาของเรานะสวยงามแล้วนะคะยังสามารถบำบัดน้ำในตู้ปลาของเราได้ด้วยนะสวยไหมสวยไหมเป็นรูปเออเป็นรูปต่างๆเลยเห็นไหมเขาปั้นเป็นรูปต่างๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Brianna กับสกายเลอร์สนุกมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย